สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ
หวยซองเขียนมือจ้างวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 นั่นเองจ้ะ
ทำไมต้องเป็นวันที่2คะอาจารย์เง็กทำไมไม่เป็นวันที่ 1
เพราะว่าวันที่1เนี่ยก็คือวันแรงงานนั่นเองซึ่ง่
ค่ะ ใช
ก็จะเป็นวันที่แบบคนจะได้หยุดพักผ่อนการรวม่ทั้งคนออกหวยแล้วก็กองสลากเองด้วยก็ขอพักกันนิดนึงก็เลื่อนไปออกวันที่2จ้า
ใช ใช่ ใช่ ใช่แล้วค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปผลงวดที่แล้วกันดีกว่าว่ามีเลขไหนเข้าบ้างนะคะสำหรับรายงานผลงวดที่แล้วนะคะรางวัลที่1ออกมาเป็น100787นั่นเองค่ะส่วนเลขท้าย2ตัวนะคะออก56ค่ะ
แต่
แต
จะต้องขอกราบขอขมาลูกเพจกันก่อน
่ กราบประทานอภัยเพราะว่างวด่ที่แล้วหลุ
ใช หลุดไปแต่
ดไปเยอะ
เพราะว่าชุดสรุปเนี่ยเลขมันไม่เข้าเนาะมันไปเข้าชุดก่อนสรุป
อ่ะ
เราไปตัดทิ้ง
เสียดายไหมแต่ว่าเห่มือนเท่าที่จำได้อาจารย์งอเน้นให้5หรือเปล่า
ใช ใช่
อาจารย์งอเน้น5นะคะแต่ว่าก็นั่นแหละถ้าใครรูดไปที่5นะคะก็อ่ะยังพอมีกินมีโชคยังพอมีใช้กันบ้าง
ใช่ก็จะแบบนิดๆหน่อยๆเพราะว่ามันหลุดไปมันไปเข้าก่อนชุดสรุปก็คือมี56นั่นเองก็ต้องกลับขออภัยด้วยเนาะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ถุงทองนะคะหวยซองที่แอดเลขเด็ดบอกว่าแบบเฮ้ยซองนี้แบบน่าสนใจมากในกลุ่มลับที่เขาบอกว่าต้องเสียเงินเข้าไปในกลุ่มกันเขาบอกว่างวดที่แล้วก็เข้าเหมือนกันสำหรับถุงทองนะคะให้มา56ตรงๆเลยส่วนงวดนี้นะคะแอดเลขเด็ดก็บอกว่าพยายามที่จะหามาให้เหมือนกันแต่ก็ต้องไปหาใน LINE แอดอีกเช่นเคยนะคะ
นั่นแหละแต่ก็ยังไงก็ฝากแอดเข้าไปตาม QR code ที่เราได้ขึ้นให้ตรงหน้าจอนี้ด้วยหรือว่าใครที่ไม่สะดวกแอด QR code ก็คือพิมพ์ก็ได้เนาะก็กดเพิ่มไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วก็ใส่แอดแล้วก็ NXZ5994K จ้าแอดไปแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องเสียเงินหรือว่ามีรายจ่ายอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะไม่ต้องทักมาแอดไปก็ได้เลยสามารถคุยกันในกลุ่มได้เลยจ้าเดี๋ยวแอดเล่ขเด็ดเนี่ยเขาก็จะส่งให้เองอัตโนมัติทั้งหวยซองลิงก์รายการต่างๆอะไรก็ว่าไปโชคนู่นโชคนี่รับรองว่าเฮงๆปังๆปุริเยกันแน่นอนจ้า
ใช่แล้วที่ ใช ใช่แล้วค่ะและนอกจากนี้นะคะก็มีหวยซองเด็ดๆที่เราจะแจกในลิงก์หวยซองฟรีที่ LINE แอดนะคะตอนนี้ก็เข้ามาเยอะอยู่พอสมควรยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ
แต่สำหรับตัวที่เน้นเนี่ยอย่าง92ที่มาในซองเด็ดๆท้ายคลิปที่เราคัดไปเนี่ยดันไปเข้าออมสินอีกเช่นเคยนั่นก็คือ092ดังนั้นใครที่ชอบเลขไหนก็อย่าลืมซื้อสลากออมสินติดกันไว้ด้วยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาเสียดายทีหลังเพราะว่าจากสถิติที่รวบรวมมาแล้วเนี่ยมันชอบแอบไปออกออมสินนะจะบอกให้
ใช่ไปยังไงก็ไม่รู้ทำไมแบบถึงทะลุไปหาออมสินได้
ใช่
ก็แอบงงๆอยู่นะคะ
ใช่
ก็คืองวดนี้นะคะเราก็เลยมีหวยซองแบบเด่นๆที่น่าสนใจมาอีกเช่นเคยที่แบบว่าแม่นๆที่เข้าหลายงวดติดมานะคะแล้วงวดนี้ยังมีเพิ่มเติมนะคะอย่าง รับทรัพย์กับประกายแสงเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูค่ะนี่ทีมงานขึ้นให้ดูแล้วนี่
เนี่ยมาตรงๆกันเลยแบบ2ง่วดติดทั้งคู่
ใช ใช
เดี๋ยวงว่ดนี้เราลองมาดูกันหน่อยว่าเขาจะปังจะเด็ดจริงหรือเปล่าจะแบบเป็นปลาเก่งปลากายกันตามชื่อซองหรือเปล่า
ใช่ ใช่ ใช่ประกายแสงนี้อันนี้เราก็เอามาเป็นงวดแรกเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวรอดูว่าท้ายรายการนั้นเลขออกมาจะมีตัวอะไรกันบ้างนะคะ
ใช่แล้วจ้า ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูสำหรับเลขที่เราคัดสรรมาให้ดูกันว่ามีเลขอะไรเข้าบ้างนะคะ
สำหรับงวดนี้นะจ๊ะก็จะมีเลข2เลข3เลข4เลข5เลข7แล้วก็เลข8นะจ๊ะ2เนี่ยก็จะมี2 1 2 3 2 6 2 9 2 8 2 7 2 5แล้วก็2 4จ้า
ค่ะส่วน3ก็จะมี39 33 34 36 37 32 30แล้วก็38ค่ะ
4ก็จะมี41 42 43 45 47 49 48 46แล้วก็40จ้า
ค่ะ5ก็จะมี58 59 56 57 53 52 54 51ค่ะ
7ก็จะมี74เอ๊ะ
ฮะ
ทำไม74 3 2ตัวนะ
เอ๊ อาจารย์เงี้ยเขียนอะไรลงไปเอ่ยอ่ะเดี๋ยว mark ไว้ก่อน mark ไว้ก่อนอ่ะก็จะมี74 74 79 72 76 77 75 73แล้วก็70ค่ะส่วน8นะคะก็จะมี81 83 86 89 82 80แล้วก็85นั่นเองค่ะทุกคนเรียกว่าตัวเลขที่เราไล่มาทั้งหมดนี้ก็คือเข้าหลายซองมากเดี๋ยวเราลองไปวงเลขเหมือนกันดีกว่าว่าจะมีเลขไหนที่จับคู่ด้วยกันได้ค่ะ นะคะและนี่ก็คือชุดสรุปของเรานั่นเองค่ะวันนี้คัดมาให้แบบว่าเน้นๆทั้งนั้นเลยนะคะที่เข้านะคะก็จะมีเลข3เลข4เลข5เลข7นะคะ3ก็จะมี37
ชุดสรุปของเรานะ
36 4มี42 45 47 49 5ก็จะมี52 58 59ส่วน7ก็จะมี72 78 79เอ๊ะทำไม9มาเยอะจังเลยแต่ว่า งวดนี้นะคะอาจารย์งอให้เด่นเป็น7เพราะว่า7แบบเข้าเยอะมีเยอะมีบ่อยติด2ไว้นะคะก็2ก็จะมีแบบ42 52 72อย่างเงี้ยเพราะว่าอันนี้ก็เข้าเยอะเหมือนกันแต่ที่เด่นก็คืออยากให้เด่นแบบ78 72 74 74 47อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอันนี้ก็ให้ติดไว้แต่ไม่รู้ว่างวดนี้7จะมาอีกหรือเปล่านะแต่ว่ามาเด่นจริงๆเพราะว่า7งวดที่แล้วออกไปออกเลขท้ายของเป็นรางวัลที่1 87นั่นเองนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะงวดนี้7จะกลับมาเด่นอีกหรือเปล่าต้องไปดูกัน
ใช่ รู้สึกรางวัลที่ 1 งวดที่แล้วจะเป็น100878หรือเปล่า
ใช่มาเยอะมาเยอะมาเยอะอ่ะโอเคอันนี้ก็ในชุดสรุปของเราก็จะมีอย่างนี้นะคะอ่ะท้ายรายการเช่นเคยอาจารย์เงกมีอะไรมาฝากคะ
เป็นซองนั่นเองจ้ะเราจะมาเปิดซอง
หวยซองเหมือนเดิมอย่างที่เคย่แบบบอกกันไว้นะคะวันนี้ก็มาแบบ4ซองเด่นๆเลยจะมีซองไหนกันบ้างอ่ะมาดูจากซองแรก
ใช
นี่เลย
เริ่มที่ซองแรกกันก่อนนะจ๊ะสำหรับซองแรกก็คือ ดวงเศรษฐีแล้วก็เงินไหลมาเรามาดูว่าข้างในเนี่ยงวดนี้เขาให้เป็นเลขอะไรนะจ๊ะ
เจ้า
สำหรับดวงเศรษฐีนะจ๊ะใบแรกของเราให้มาเป็น8นั่นเองเขียนว่าวิ่งล่างนะจ๊ะ2ตัวก็จะเป็น18กับ68นั่นเองจ้า
โอเค
ส่วนเงินไหลมานะจ๊ะส่วนเงินไหลมา เงินไหลมานะจ๊ะให้มาเป็นเด่นก็คือ5นะจ๊ะ3ตัวก็จะเป็น815แล้วก็825นั่นเองใครชอบเลขไหนก็ไปจับคู่แล้วก็ลุ้นกันได้นะจ๊ะ
จ้า
มาที่ซองถัดมานะจ๊ะ
โอเค นี่ค่ะอันนี้อันใหม่เลย
ซองถัดมานี่ซองที่เราพูดไปเมื่อต้นรายการเป็นซองใหม่ซึ่งเข้ามา2งวดแล้ว2งวดติดแล้วซองนี้เด่นเป็นประกายชื่อว่าซองประกายแสงเรามาดูว่างวดนี้เขาจะประกายเฉิดฉายวิ้งวับได้ขนาดไหนนะจ๊ะ
ประกายแสง
นี่สำหรับซองประกายแสงของเรางวดนี้3ตัวให้มาเป็น802นะจ๊ะแล้วก็2ตัวก็มาเป็น07แล้วก็ติด
ติดศูนย์ไว้
0 เด่น0ไว้นั่นเอง
มี7มี2ที่อาจารย์งอบอก
ใช่แล้ว
โอเคค่ะ
ต่อไปซองนี้ชื่อว่าซองรับทรัพย์สำหรับซองรับทรัพย์ของเราก็เป็นซองใหม่เหมือนกัน เข้า2งวดติดเหมือนกันทีมงานกระซิบมาเดี๋ยวเรามาดูว่างวดนี้จะพาทุกคนไปรับทรัพย์กันอีกไหมนะจ๊ะสำหรับซองรับทรัพย์งวดนี้ให้มาเด่นก็คือ3 2ตัวก็จะเป็น36กับ37 เนาะ
เฮ้ย เหมือนอันนี้เลย
นี่เหมือนชุดสรุปของเราเลยเดี๋ยวเรามาดูว่ารับทรัพย์จะได้รับกันหรือเปล่านะจ๊ะ
นี่ไง สามมาเลย เบอ ร์ สุดท้ายค่ะ
และสำหรับ ซองสุดท้ายประจำงวด 2 พฤษภาคมของเราเป็นสูตรอาจารย์พันทิพย์เนาะซองนี้ก็จากสถิติก็เข้าบ่อยเหมือนกันแต่เรามาดูว่างวดนี้เขาให้อะไรนะจ๊ะสำหรับงวดนี้สำหรับสูตรอาจารย์พันทิพย์เด่นบนก็จะเป็น5กับ6
ค่ะ
3ตัวก็จะเป็น815แล้วก็306ส่วนเด่นล่างก็จะเป็น8แล้วก็3นะจ๊ะก็จะมี18 68 13แล้วก็63จ้ะใครชอบเลขไหนก็ไปรุ้นไปเสี่ยงโชคกันได้เนาะ
สุดท้ายค่ะอันนี้มาในแบบอิเล็กทรอนิกส์
สำหรับซองเด่นโชคเนื่องจากว่าเราไปตามหายังไม่มาทางเราก็ไปเสาะแสวงหาจนได้แต่มาในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์เนาะสำหรับซองเด่นโชคตัวเด่นก็จะเป็นเลข7ส่วน3ตัวเนี่ยก็จะเป็น570
เห็นไหม เด่น7เลยนะคะใครยังไม่ทันที่รีบดูนะแคปไว้นะก็เปิดซองของเราก็ครบไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงวดวันที่2 พฤษภาคม
ใช่แล้วจ้า พฤษภาคม 2564นั่นเองนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับ งวดนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะห่างไกลจากโควิดด้วยนะคะเพราะว่าสถานการณ์ในช่วงนี้ก็คือแบบว่าเริ่มกลับมาแพร่กระจายเนาะบางคนล็อกดาวน์อยู่ที่บ้านบางคนค้าขายยังไม่มีรายได้เข้าอะไรอย่างเงี้ยนี่เลยค่ะหน้าจอของเรานะคะเอาไปเสี่ยงโชคกันแต่ว่าก็ต้องซื้อแบบมีสตินิดนึง
ใช่รู้จักหักห้ามใจเนาะเอาแบบไม่เดือดร้อนพอแบบสนุกสนุกอะไรอย่างนี้
ใช่เอาแบบ ไม่เดือดร้อนใคร ใช่แล้วค่ะสำหรับงวดนี้ก็ขอจบรายการหวยซองเพียงแค่นี้ก่อนงวดหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่วันหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ เฮงเฮงรวยรวยปังปัง